เป็นประจำทุกวันนะครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับคุณจิรติครับ
ครับวันนี้ Set50 เปิดตลาดมาเคลื่อนไหวบวกขึ้นเล็กน้อยก่อนจะ ย่อตัวลงไปนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้เป็นยังไงดีครับ
ครับสำหรับ Set50 นะครับขออนุญาตอัปเดตเมื่อวานก่อนนะฮะปิดที่ระดับ 1,056 จุดนะฮะเมื่อคืนดาวโจนส์ก็ต้องบอกว่าดูดีทีเดียวนะฮะบวกไป1กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เนื่องจากเฟดเนี่ยก็มีการพูดถึงนะฮะว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มก็น่าจะดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นการจ้างงานตัวเลขเมื่อคืนนี้ก็ออกมาค่อนข้างดีนะฮะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับทีนี้เนี่ยมาพูดถึงนะฮะในส่วนของ Set50 บ้านเรานะฮะกลยุทธ์แบบ trend trade ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ปิดที่ 1,056 ก็ไม่หลุด 1,030 จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนักทุนที่เทรดแบบ trend trade ยังแนะนำนะฮะให้ hold ฝั่ง long position เหมือนเดิมนะครับมาว่าในเรื่องของการเทรดในภาพระยะสั้นนะตอนนี้นะเท่าที่เราสังเกตนะตอนนี้กราฟสำหรับซีรีส์ S นะฮะดูราย4ชั่วโมงนะฮะจะสังเกตเห็นว่าจะมี pattern ในลักษณะแบบชายธงนะครับโดยปกติ pattern แบบนี้นะฮะจะมีโอกาสนะที่จะมีอาการเบรกขึ้นได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการวางกลยุทธ์การเทรดณวันนี้นะฮะผมมองว่าสามารถที่จะเทรดได้ทั้งสองหน้านะครับ เพราะว่าภาพหลักนะฮะของชายธงแบบนี้มันจะมีลักษณะของ sideway down อยู่นะฮะสามารถที่จะเทรดได้ทั้งสองด้านประเด็นก็คือ เวลาเข้าฝั่ง long เข้าตรงไหนนะฮะมีอยู่2จุดโซนแนวรับเลยนะฮะที่จะเข้าฝั่ง long position ถ้าหลุดหนีออกก่อนก็คือบริเวณ 1,050 ถึง 1,045 จุดนะตอนนี้ในกระดานนะครับมาแตะใกล้ๆบริเวณแนวรับพอดีนะฮะล่าสุดแถวๆ 1,048 1,049 จุดนะครับก็เป็น จังหวะ ที่ดีนะฮะในการเข้าซื้อตรงนี้เพื่อ เน้นเล่นเทรดภายในวันนะครับในขณะที่ฝั่ง short ครับแถวๆบริเวณแนวต้าน 1,060 1,065 นะฮะเมื่อเช้านี้ไป high แล้วใกล้ๆ 1,060 จุดนะฮะตรงจุดนั้นนะฮะเป็นโซนที่เรานะฮะสามารถกำหนดกลยุทธ์ในการเข้า short position ได้นะครับในการเทรดในภาพระยะสั้นทีนี้จุด stop loss นะครับทั้งฝั่ง long และฝั่ง short สำหรับคนที่เทรดเล่นสั้นนะฝั่ง long ครับหลุด 1,045 หนีก่อนนะครับฝั่ง short break 1,065 ขึ้นไปก็หนีก่อนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือภาพในส่วนของการเทรดในระยะสั้นครับผม
เหมือนในช่วงนี้ครับตลาด Set50 จะได้รับผลกระทบแล้วก็มีอิทธิพลจากหุ้นตัวหลักๆอย่างเบเป็นหลักเนี่ยครับนักลงทุนควรระมัดระวังการลงทุนในช่วงนี้ยังไงครับ
ครับณตรงนี้เนี่ยผมมองว่านะฮะเราจะสังเกตเห็นนะฮะภาพ sideway นะฮะแล้วก็อยู่ในกรอบการแกว่งเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะฮะถ้าเทียบเมื่อตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วหรือเดือนธันวาคมนะฮะจะสังเกตเห็นว่าแม้แต่กระทั่งภาพ sideway นะฮะเราก็สามารถที่จะเห็นการ sideway ของเขา high low เนี่ย10 จุด 20 จุดนะฮะก็มีโอกาสเห็นได้ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดในภาพระยะสั้นนะตรงนี้ต้องการ action นะฮะต้องรอให้ถึงจุดแนวรับจริงๆหรือการ action ในฝั่ง short ก็ต้องรอให้มันเขา rebound เนี่ยจนถึงจังหวะแนวต้านจริงๆนะแล้วก็ position size นะฮะอาจจะกำหนดนะฮะค่อนข้างที่จะแบ่งไม้ในการเทรดนะฮะแล้วก็ไซส์ในการเล่นนะฮะห้ามเยอะนะฮะอาจจะแบ่งเป็นสัก 10% 20% ของเงินลงทุนของเราทั้งหมดครับ
ครับมาถามต่อกันที่ราคาทองคำกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำร่วงลงไปแรงเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็วันนี้จะจับสัญญาณการลงทุนยังไงดีครับ
ครับสำหรับทองคำนะฮะก็ไม่ได้เหนือกว่าคาดมากนักนะฮะหลังจากที่ หลุดนะฮะโซนแนวรับที่สำคัญที่เราให้ไว้คือ 1270 1280 โซนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุดมาล่วงแรง นับตั้งแต่เขาขึ้นไปนะฮะหลังจากที่เบรก 1,200 แล้วไปแตะบริเวณ 1,300 ต้นๆนะตอนนี้ก็ปรับฐานลงมาประมาณเกือบ50 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะจากที่เคยบวกไป100 เหรียญปรับฐาน 50 เหรียญไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่นะฮะในเรื่องของกลยุทธ์นะฮะแบบ trend trade เนี่ยเราก็ยังแนะนำให้โฮฝั่ง short กันอยู่นะฮะแล้วก็จุด stop loss ปรับลงนิดนึงนะฮะจาก 1,300 เหรียญเป็น 1,290 เหรียญนะฮะอันนี้คือกลยุทธ์การเทรดแบบ trend trade มาว่าการเทรดในภาพระยะสั้นครับแนว short นะฮะ 1265 1270 แนวรับครับ 1250 1245 นะแต่แนวรับโซน 1245 1250 อาจจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนิดนึงนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะเบรกขึ้นไปทำ high บริเวณ 1,300 เหรียญแถวๆนี้นะฮะเคย test หลายครั้งแล้วนะต้องบอกว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวต้านสำคัญณจุดนี้นะฮะก็อาจจะเป็นแนวรับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่านักลงทุนที่บอกว่าเอ้ยการ short ณรอบนี้ไม่ได้ short ตั้งแต่ตอนที่หลุด มาใหม่ๆนะแถว 1280 ลงมาทางด้านล่างณจังหวะแบบนี้นะฮะ ถ้าจะ short ได้นะหรือใครมีทองคำในมือนะอยากที่จะ short ป้องกันความเสี่ยงแนะนำนะฮะจังหวะในการ rebound ก่อนนะครับค่อยไปหาจังหวะในการเข้า short ครับ
ครับเหมือนในช่วงนี้เราเห็นสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศต่างๆทั่วโลกออกมาก็มีการเริ่มมีการฟื้นตัวดีขึ้นครับถือเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันราคาทองในช่วงนี้ด้วยไหมครับ
ก็ต้องบอกว่ามีส่วนพอสมควรนะฮะอย่างตัวเลขอย่างอเมริกาเมื่อคืนนี้ก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนะตรงนี้อาจจะยังกดดันทองคำต่อไปในภาพระยะสั้นนะครับในทางเทคนิค 1,450 1,050 นะฮะ 1,200 1,240 1,250 นะฮะยังเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งแล้วก็สำคัญนะตราบใดที่ยังไม่หลุดนะฮะภาพใหญ่ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปข้างบนได้เช่นเดิมครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณจรณเวทครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาติดตามกันต่อนะครับกับความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจในบ้านเรากันบ้างครับโดยทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยครับได้มี